สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้บ้านใหม่กำลังฝนตกอยู่นะคะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝน ที่ฝนตกเนี่ยไม่รู้ว่าเพราะว่าความฮอตของลูกแบมหรือเปล่านะจ๊ะ ซึ่งวันนี้น้องแบมก็ได้มาอัปเดต Weverse นะคะ แล้วก็โพสต์รูปนะคะ ทรงผมมัดจงมัดจุกเธอกะว่าจะมัดใจสาวๆหรือเปล่าลูก คือแบบ หล่อมาก แค่เห็นทรงผมโอ้ทรงนี้คือเป็นทรงที่แบบทีมแฟนหลาย ๆ คนอากาเซ่ทีมแฟนหลาย ๆ คนคือแบบรอคอยรอคอยเฝ้าคอยมาก ซึ่งแบบดีมาก แล้วก็ใน Weverse ก็ยังมี spoil อีกว่าแบบเกี่ยวกับอากาบง ver 3ซึ่งแบบอากาเซ่เกาหลีก็คือเห็นที่น้องแบม spoil ก็คือคิดว่าน้องแบมต้อง spoil ว่า อากาบง ver 3จะออกเร็ว ๆ นี้แน่นอน ฉะนั้นก็คือทุกคนเก็บเงิน เก็บเงินรอ เก็บเงินรอเลยจ้ะ แต่ที่สำคัญคือวันนี้คือลูกหล่อมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือพี่ Jinyoung พี่ Jinyoung 10วิที่แบบกระชากใจฉันมาก เธอคือแบบ แค่พี่ Jinyoung แบบหันมาอย่างเงี้ย แล้วแบบโอ้หล่อมากหล่อบาดใจหล่อแบบกระชากใจกระชากใจฉันอย่างนี้เลยนะเธอ แค่นี้ฉันก็ตื่นเต้นมากแล้วอะรอวันที่ 18 มกราแทบจะไม่ไหวแล้ว แต่ยังไงก็ต้องรอด้วยนะคะ ฝากด้วยสำหรับอัลบั้มของพี่ Jinyoung สำหรับอัลบั้มเดี่ยวแบบพี่ Jinyoung หล่อมากเธอ